บ่อนคาสิโน สแกมเมอร์ ตามแนวชายแดนเต็มไปหมด ผีพนันคนไทยเขาเอาเงินมาให้เขา ตาเขียวกลับมาบางทีก็รถไม่ได้กลับ มีแต่คนข้ามมารถตัวเองหลุดจำนำ ถูกยึด มีหมด คนไทยทั้งนั้นเอาเงิน เงินส่วนนี้ไปไหนครับ ไปซื้ออาวุธไง ไม่ยิงคนไทยไง แล้วไงครับ เร่งให้เปิดด่านไง เพราะ รายได้ลดไง แล้วไงครับ แล้วยังไงต่อ ทำไม ผมถึงหลุด พูดออกมาเสมอว่า ถ้า อาเสวนาจะพาลานัง ปันธิดานันจะเสวนาคืออะไรครับ พี่เบลบอกว่าธรรมะผมก็เลยเอาธรรมะมาใส่นิดหน่อย อะเสวนาจะพาลานัง อย่าคบคนพาล ให้คบบัณฑิต <laughs> บัณฑิตคือ คือคนดี ไม่ใช่คนจบปริญญาตรีนะครับ ในภาษาธรรม คนจบ ปโท คนจบปตรี ถ้าไม่ใช่คนดีก็ไม่ใช่บัณฑิตทางภาษาธรรมนะครับ คนจบปสี่ จิตใจเขาสะอาด มีอะไรเขาให้ มีป่นถุงหนึ่ง นั่นก็คือบัณฑิต ในภาษาธรรม ทุกวันนี้ก็ใส่สูทไม่ใช่เลยครับ เกิดปัญหากับประเทศชาติ ใช่ไหมครับ อย่าคบคนพาล ก็นี่ไง พาลไหมอะครับ ประเทศข้างเคียงเรานี่ ทำไม ปิดด่าน มันก็กระทบไงครับ กระทบสิ่งต่างๆ ทั้งหมดที่มันผิดกฎหมายตามแนวชายแดน แม่ทัพกระทบไหม กระทบอะไร ไม่มีอะไรเลยนะ ไม่มีอะไร มีแต่เซฟชีวิตลูกน้องกับประชาชนเท่านั้นเอง ผมไม่กระทบไง นะครับ เปิดเมื่อคุยกันรู้เรื่องไง ถ้ายังคุยกันไม่รู้เรื่องอ่ะ ไม่ต้องรีบนะครับ ผมก็ไม่ทราบนะ อาจจะ วันนี้ไม่ได้พาดพิงท่านใดทั้งสิ้น เล่าให้น้องๆนักศึกษาได้ฟัง มันเป็นอย่างนี้ บางคน ครอบครัวแตกแยกเพราะ บ่อนคาสิโนตามแนวชายแดน บางคนไปเป็นสแกม สแกมเมอร์แล้ว ถูกทำร้ายร่างกาย ไม่ได้กลับมาเลย ตามคลิปนั่นแหละ ถูกกระทืบถูกอะไรบ้าง แล้วกลุ่มทุนก็เอาเงินไปให้ ผู้นำ ง่ายๆครับ มันเป็นอย่างนี้นะ นะครับเพราะฉะนั้นปัญหาเขมร ง่ายนิดเดียวครับ ก็คุยกับผู้นำเขารู้เรื่องคนเดียวเพราะระบบเขาเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าคนไทยอาจจะคุยกันหลายคนหน่อย เพราะเราเป็นประชาธิปไตย ทหารไม่มีผลประโยชน์อะไรเลย ถ้าทำไม่ถูกกูก็ไม่ทำ กูก็ไม่ฟัง เพราะ บรรพบุรุษกูรักษาไว้อย่างนี้ ครับ มันจะมีกระบวนการของ ในการคิดร่วมกันหลายๆอย่าง แม่ทัพก็ไม่ได้คิดว่าจะทำอะไรคนเดียวนะ ต้องปรึกษาผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้นก่อนที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งมันกระทบ เช่นกันเราก็ไม่ใช่เผด็จการทหาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นัก ปิดตาบรรทมปุ๊บอะไรจะเกิดขึ้นพูดแล้วพูดอีกพูดแล้วพูดอีกก็จริงตามนั้น